เอาบรรยากาศตอนเย็นๆ มาฝากครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ มาฝาก ข้าวกำลังเขียว ข้าวกำลังเขียวงาม โอ้ย บ่ต้องใส่ปุ๋ย บ่ต้องใส่ปุ๋ยหลาย ใส่ฝุ่น ใส่ขี้งัวขี้ควายวัชพืช นี่ ปราศจากปุ๋ยยูเรีย ปราศจากเคมี บ่ใส่เดี๋ยวปูปลานาน้ำ กบเขียด เพิ่นจะบ่มีครับพี่น้อง พระอาทิตย์ใกล้จะอัสดง นี่เขียวอุ้มทุ่มแล้วครับพี่น้อง ทางใดก็ได้ มีแต่งาม วันนี้ฝนไม่ตก ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก เขียวอุ้มทุ่มแล้วครับพี่น้อง ไฮ่นาตากล้ามองสุดลูกหูลูกตา ข้าวกำลังงาม แต่ว่าบางหม่องกะถี่ บางหม่องกะห่างนี่นะ ข้าวนี่ บางหม่องกะห่าง บางหม่องกะถี่ นี่ ลงน้ำอีกแล้วบัดนี้ มา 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 กำลังงามครับพี่น้อง กำลังงาม ข้าวกำลังงาม ข้าวหักเบิดแล้วนี่ บรรยากาศ ลมมาฝนมานี่ครับ เรือนพ่อชำก็เอาบ่อยู่ จนได้ตอก ตอกไม้จั่งซี้ล่ะ เอ้า นี่ก็ได้ มะเขือ นี่บ่แม่นมะเขือ ก็คือ บักแตง คือบ่งามเหรอ มันเบิดพันธุ์ส่ำนี้บ่เฮ้ย เบิดแล้วบ่ส่ำนี้บ่ เพราะว่ามันเริ่มบ่งามแล้วนะ เบิดส่ำนี้แล้วล่ะ เอาบรรยากาศครับ เอาบรรยากาศมาฝากทุกๆ ท่าน นี่ โอ้ย นี่ก็งามของเพิ่น งามเพิ่น งาม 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 ไฮ่นาตากล้า ได้อีกที่นี่ 3 ไร่ก็ โอ้ย จะพอดีเลย ได้อีก 3 ไร่ พอดีพองามเลยแล้วนี่ ข้าวนาตากล้า ข้าวนาตากล้า ไฮ่นาตากล้า ฝนไม่ตก 2 วัน ก็ดีกันครับ ตกหลายกะดินกะแฉะ นี่ สานี่ สาน้ำนี่เต็มเลย ไฮ่นาตากล้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ เอา คลิปนี้เอาบรรยากาศดีๆ บ้านไฮ่บ้านนามาฝากครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ